ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในรายการ Overdrive นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนโหลดโปรแกรม Bandicam นะครับผมหรือโปรแกรมอัดหน้าจอนะครับ แบบถาวรนะครับใช้ได้ตลอดชีพนะครับผม มา สำหรับลิงก์ก็จะให้ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม สำหรับเครดิตนะครับก็ ด้านบนเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่ มี โปรแกรมนี้ให้พวกเราได้ใช้กันนะครับ อ่าอันดับแรกครับก็เข้าที่ลิงก์นี้เลยนะครับ เข้ามาที่ Google นะครับ ก็กดวางไปเลยนะครับผม ก็รอแป๊บหนึ่งหน่อยนะครับ จะเขียนว่า Bandicam เป็นไฟล์วิลานะครับผมก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ ก็รอกันหน่อยนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้โหลดนะครับผม แล้วก็ เลือกไฟล์เลือกที่จะเก็บไว้นะครับ ผมเลือก ไหนอ่ะผมสร้างไฟล์ไว้แล้วนะครับ อ่านี่ครับ Bandicam นะครับกดเซฟไปนะครับแล้วก็กดเริ่มดาวน์โหลดนะครับ ก็เป็นการโหลดเสร็จแล้วนะครับก็กดปิดไฟล์นี้ได้นะครับ ก็กดเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ อ่า ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผม ก็กดแตกไฟล์ไปเลยนะครับ extract here ไปเลยนะครับ อ่า ก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้กด Setup ตรงนี้นะครับผมกดคลิกขวาแล้วก็ Run Admin นะครับ กด Yes นะครับ ให้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับผม ก็กดโอเคไปนะครับ กดต่อไปนะครับ ตกลง ต่อไปครับติดตั้งไปเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมให้มันเป็นค่า default ของมันมาเลยนะครับ ก็ติดตั้งไปครับ ติดตั้งเสร็จแล้วเรามาเจอกันนะครับ เอาละครับพอเราติดตั้งเสร็จนะครับผมเรา ก็กดเสร็จสิ้นเลยนะครับผม ก็รอแป๊บหนึ่งกันหน่อยนะครับ อ่านะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับว่า คุณจะไม่ได้ลงทะเบียนนะครับผมมันจะเป็นของปลอมอยู่นะครับ คุณก็กดปิดไปนะครับ มาแคกกันต่อนะครับผม แคกนี่ย้ำนะครับผมให้กด run admin เท่านั้นนะครับ สมมติว่าสมมติว่าถ้าคุณกดดับเบิลคลิกนะครับ มันก็จะ คลิกตรงนี้ไม่ได้นะครับผม สมมติว่าผมกด run admin ให้ดูนะครับ กด yes ไปครับอ่าเห็นไหมครับ มันก็จะให้คลิกได้นะครับ สมมติอันนี้คุณใส่อะไรก็ได้นะครับ อ่า เพื่อใส่ อะไรก็ได้นะครับ อ่ากด ตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่ากดโอเคไปนะครับ ก็ได้แล้วนะครับผมก็ลอง เข้าโปรแกรมดูเลยนะครับ กดบัญชีแล้วก็กด yes นะครับ อ่าเห็นไหมครับ ตรงที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็จะหายไปนะครับผม อ่า อันนี้นะครับผมก็เป็น สมมุติว่าเรา บันทึกเสร็จแล้ว หมายถึงว่าเราจะเซฟไฟล์ที่ไหนนะครับผม คุณก็คลิกตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกกันนะครับผม สมมติว่าผมจะเป็นได E นะครับ ก็เป็น Bandicam นี่แหละครับ กดโอเคไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูกันตรงที่ ตรงนี้นะครับผม ให้ตั้งปุ่มปุ่มลัดไหนนะครับ อันนี้ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องติ๊กนะครับ ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันนะครับผม อันนี้ตั้งค่าตั้งค่า frame rate นะครับผม ไม่ต้องไปติ๊กนะครับ ให้มันเป็นอัตโนมัติของมันไปเลยนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สมมุติว่า อันนี้ก็จะเป็น ปุ่มลัดนะครับ คีย์ลัดนะครับผม สมมติว่าคุณเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับ อ่า คุณ ไม่อยากกด ตรงบันทึกตรงนี้นะครับผม คุณก็กดคีย์ลัดได้นะครับ สมมติบันทึกแล้วก็หยุดผมเป็น เอฟ เก้า แล้ว อ่าครับ อันนี้ก็จะเป็น เอฟ แปด นะครับผม อ่า ก็กด เพิ่มลักษณะเมาส์นะครับผม คลิกตรงนี้นะครับ เพราะมันจะมีแสงแดงๆวงกลมอยู่รอบเมาส์นะครับผม อ่า ก็กดตั้งค่านะครับ อืม นี่นะครับ มันก็จะ มี สีในการคลิกเมาส์นะครับ คลิกซ้ายเป็นสีอะไร คลิกขวาเป็นสีอะไรนะครับ คุณก็ตั้งได้เลยนะครับ อันนี้เพิ่มลักษณะไฮไลท์เมาส์นะครับ อ่า ก็ติ๊กไปนะครับผม ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ อันนี้ผมเป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็กดตกลงไปนะครับ มาดูกันที่รูปภาพกันหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คร่าวๆนะครับผม นะ อันนี้ก็จะเป็นจับภาพนะครับผม อ่ามันตั้งมาที่ เอฟ สิบเอ็ด นะครับผม ผมก็จะให้มันเป็นค่า default ของมันเลยนะครับ อันนี้เกี่ยวกับก็จะเป็น ที่อยู่อีเมลของเรานะครับ หมายเลขอะไรผมก็ไม่รู้นะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้กันนะครับผมสำหรับการใช้โปรแกรม Bandicam ในการอัดหน้าจอนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กด sub กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ